ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ร้านแฮมเบอร์กของ Hydejung นะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นเกม demo ชื่อว่า HambaguShop นะฮะ ก็ถ้าใครเคยเล่นเกมที่เปิดร้านชาไข่มุกเกมนี้เป็นเกมค่ายเดียวกันเลยนะฮะ วันนี้ขอรับบทบาทเป็นเจ้าของร้านแฮมเบอร์กนะครับ พร้อมที่จะทำแฮมเบอร์กอร่อยๆให้เพื่อนๆทุกคนได้กินกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดร้านกันเลย ดีกว่านะครับไปลุย ตอนนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่เราจะมาเปิดร้านนะครับ แล้วก็ตอนนี้ค่อนข้าง late แล้ว รู้สึกแปลกๆที่จะต้องเดินเข้ามา เหมือนจะไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้นมาก่อน ตอนนี้ฉันรู้สึกโอเคแล้วอย่างน้อยฉันก็คิดว่าฉันน่าจะผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะ นี่ก็เป็นบรรยากาศร้านนะครับ มืดมนซะสิ้นดีเลยสวัสดีครับหัวหน้า โดนบอสดุนะ เฮ้ย นายมาสายนะมาริ ตอนนี้กะของนายอ่ะมัน late ไปแบบ30 นาทีแล้ว ไปทำงานไปทำงาน เอ้ย ยังไงรอบหน้ามันก็ต้องมา standby ก่อนที่จะถึงเวลาอาหารค่ำนะ ไปไปรีบๆไปเปลี่ยนชุดได้แล้ว ห้องเปลี่ยนชุดอยู่ด้านหลังโน่นไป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  แล้วก็กลับมาอยู่หน้าเคาน์เตอร์เดี๋ยวนี้นะ โอเคครับบอส โอเคครับมาถึงบอสหัวเมงก็ดุเลยนะ อ๋อ แล้วฉันจะต้องเดินไปไหน เดินไปทางนี้ได้ไหมบอส ผมจะทะลุบอสได้ไหมโอ้ได้นะ โอ้โห บอสหักคอ หักมาด้านหลังไหม โอ้โห หันซ้ายหันขวา หันซ้ายหันขวา โอเคครับ จ้องเขม็งเลย โอเค เปลี่ยนชุดก็ได้ครับบอส นี่ก็เป็น locker room นะฮะ ก็มีแล็ปท็อปให้ตัวหนึ่งเล่นได้ไหม ไม่มี password นะ ไม่เป็นไรครับ บอสบอกให้รีบไปทำงานนะฮะ เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุด ตอนนี้ก็ใส่ชุดยูนิฟอร์มของร้าน HambaguShop เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หน้าที่จะต้องไปคุยกับ อุ้ย หัวหน้า คนกำลังเปลี่ยนเสื้ออย่าเข้ามาคุยได้ไหมนะ เปลี่ยนเสร็จแล้ว เปลี่ยนเสร็จแล้วหาลูกค้ามารอแล้วเหรอ ได้ครับบอส แล้วก็เธอคงไม่ลืมวิธีการปรุงอาหารใช่ไหม หลังจากที่แล้วก็ยังไง ก็อย่าลืมเอาไปเสิร์ฟด้วยนะ เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวยังไงฉันจะทบทวนวิธีการทำให้ ก่อนที่คุณจะทำให้คนอื่นยุ่งเหยิง แล้วก็ออเดอร์มันยุ่งเหยิงนะ ได้เลยบอส บอสหูแววเชียยังไงครับบอส โอเค ฉันจะ brief เธอแค่ครั้งเดียว ตั้งใจฟังดีๆ นะ ก่อนที่จะเข้ากะกลางคืนทุกครั้งจะต้อง เตรียมพร้อมเรื่องวัตถุดิบจะทั้งจำนวนแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเงินที่ register อยู่ในเครื่องนี้ นั่นก็เข้าเพียงพอกับการเข้ากะดึกแล้ว แล้วก็ The Deliver Rider จะเอาพวกวัตถุดิบนะฮะมา drop ไว้ที่หน้าร้านของเรา ฉันก็ได้เตรียมพร้อมที่สั่งออเดอร์ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็น่าจะเพียงพอสำหรับการใช้งานในร้านในคืนนี้ วัตถุดิบก็อยู่ในกล่องนี้เรียบร้อยแล้วอยู่ในห้องครัวนะฮะไปเปิดกล่องมา ฉันจะบอกเธอเองว่าวิธีการขั้นตอนในการทำต่อไปคืออะไร ไหนครับบอส ไหนครับบอสกล่องนี้ใช่ไหมครับบอสใช่ไหมใช่ไหมใช่ใช่ใช่โอเค เปิด กล่องเอาไปไว้ไหน โอ้โอมีลูกค้านั่งหัวโดอยู่แล้ว เอามาไว้ในครัวใช่ไหม นี่ไม่ใช่ครัว ไว้นี่เหรอ กด E unpack นั่นเองอ๋อ unpack เปิดกล่องปอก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  โอเค อ่ะตอนนี้ไปรับออเดอร์จากลูกค้าได้แล้วจำให้ได้แล้วว่าลูกค้าเขาสั่งอะไร ไหนคุณลูกค้า นั่นคือคุณลูกค้า ยะชัยมาเซ คุณลูกค้านั่งหน้าหงอย เหมือนจะหิว สวัสดีครับ คุณลูกค้า ลูกค้าบอกว่าอยากกิน Egg Yolk Hamburg Rice Bowl น่าจะเป็นแฮมเบอร์กที่มีไข่นะฮะ โปะข้าวหรือเปล่า เขาบอกให้ไปหยิบแพ็คของเนื้อมาที่โต๊ะตรงนี้ แล้วก็ put the grinder over there แล้วก็เอาไปย่างเหรอ แล้วก็หมุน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 ให้ meat come out shape like hamburg ก็เอามา คือเอามาที่เตาแล้วก็เอามา grill นะ ต้องเอามา grill ให้เป็นเหมือนแฮมเบอร์กนะ ไข่เหรอ เอาไข่มา ไข่วางไว้ไหน ไข่วางไว้ตรงนี้เหรอ ปึ๊บ ดอกไว้ก่อน นี่อะไร อ๋อ ต้องเอาเนื้อมา เอาเนื้อมาหมุนกิ้ว เอาเนื้อมาปั่นนั่นเองนะฮะ เอาเนื้อมาปั่น วางไว้นี่ก่อน คงต้องเอาเนื้อมาปั่นตรงนี้ โอเค นี่ใจคอจะปั่นทั้งแท่งเลยใช่ไหม ใจคอจะปั่นหมดเลยใช่ไหมเนี่ย แวบแวบ แวบแวบนี่คือเราปั่นทั้งฟอยล์เลยนะฮะ คุณลูกค้าก็จะได้ เนื้อที่ผสมกับพลาสติกไปด้วยนะฮะ โอเค ได้แล้วเอาเนื้อมาย่างสิทำจนกว่ามันจะกลายเป็นสีทองอร่ามนะ โอ้โห เป็นก้อนจ้ะ อ่ะ ตรงไหนครับบอส ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ไหม เอาไป โอ้ชูชาชูชาชูชา ไงต่อ ต้องให้เป็นสีทอง ในขณะที่เธอกำลังรอให้เนื้อมันสุกอะไปเตรียมข้าวมาด้วยสิ เธอไปเอาข้าวที่อยู่ตรงนั้นมาสิ แล้วก็วางไว้บนข้าวเหรอ หลังจากนั้นก็เอาไข่ตอกเข้าไปที่บนข้าวใช่ไหม ในข้าว ข้าวอยู่นี่ โอเคข้าวมาแล้วข้าวมาแล้ว ไงต่อ วางข้าวไว้ก่อน แล้วไง แล้วก็วางไว้บนข้าวใช่ไหม ปึ๊บ ตอกไข่หนึ่งฟองลงไป ดูน่ากิน โอ้โห มันแจ๋วมาก มันเป็น egg yolk hamburg ที่ช่าง perfect จริงๆ ไอ้ลูกน้อง โอเค เอาไปเสิร์ฟลูกค้าได้แล้ว เอาไปวางไว้บน จานของเขานะฮะ hot plate น่าจะเป็นไอเหมือน ตรงนี้ฮะ จานเสิร์ฟ นี่ครับคุณลูกค้า โอเค ดูแล้วน่าจะเรียบร้อยแล้ว จำไว้ที่จะไม่ลืมเก็บตังค์ลูกค้ามาด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะอยู่ในออฟฟิศเพื่อ meeting สำคัญกับทีมงานซะหน่อย เดินไป เราต้องไป เก็บตังค์ใช่ไหม ขอบคุณครับคุณลูกค้า ขอบคุณครับคุณลูกค้า โอเค รับออเดอร์ รับออเดอร์ นี่คุณลูกค้าเข้ามาก่อนนะฮะ สวัสดีครับคุณป้า สวัสดี อ๋อชอบแฮมเบอร์ก rice bowl ได้เลยครับคุณลูกค้าแฮมเบอร์ก rice bowl นะฮะ ของคุณผู้ชาย คุณผู้ชาย double แฮมเบอร์กนะฮะ โอเคแฮมเบอร์ก3ก้อนนะ3ก้อน3ก้อน3ก้อน ต้องเอามาสัก3ก้อนเลย 3ก้อนมี double นะ double double กับแฮมเบอร์กธรรมดา โอเค น่าจะ เรียบร้อยแล้ว เอาโยนลงไป โยนลงไปทอดนะ โยนลงไปทอด โยนลงไปทอด ระหว่างนี้เราก็เตรียมข้าวให้คุณลูกค้า2จาน ก็จะมีข้าวที่เป็นแฮมเบอร์กแบบ double แล้วก็อีกคนนึงอะไรนะจำไม่ได้แล้ว คุณป้าอะไรนะ แฮมเบอร์กธรรมดา อีกคนนึงก็แฮมเบอร์ก double นะ สุกยังอะ มันน่าจะสุกแล้ว น่าจะกินได้นะ แฮมเบอร์กธรรมดา เอาไป อีกคนก็เป็น double double คุณผู้ชายกินเยอะนะ คุณผู้ชายกินเยอะ double นะฮะ เดี๋ยวเสิร์ฟคุณป้าก่อนนะฮะ อันนี้ เป็นแฮมเบอร์กธรรมดานะฮะ ของคุณผู้ชาย2ก้อนน่าจะหิวนะ หิวมาจากไหนกิน2อันเลย เอาไป อิ่มไหม ขอบคุณนะ งำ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  เอ้ย ฉันจะออกไปแล้วนะ อย่าลืมปิดร้านด้วยล่ะก่อนที่เธอจะกลับบ้าน ได้ครับ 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 โอ้ นาย หน้ายิ้มเชียร์ตาแดม โอ้ แล้วก็อยากได้เป็นข้าวแฮมเบอร์ก2อัน แล้วก็แฮมเบอร์ก pure ๆอันหนึ่ง I'm trying to bulk up อ๋ออยากจะ burp หุ่นขึ้นเหรอ เลยต้องกินโปรตีนเยอะๆ ได้เลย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  ได้เลยเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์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  เดี๋ยวปั้นแฮมเบอร์กออกมาก่อน ได้สัก3ก้อนอ่ะ2ก้อนนะ ปั่นฮะปั่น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  โยนลงไป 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 โยนลงไปโอเคคุณลูกค้า ตรงนี้เราเป็น egg yolk นะฮะโปะไข่ อันนี้ล่ะ นี่แฮมเบอร์กธรรมดา double กับแฮมเบอร์ก pure ๆนะฮะ double กับแฮมเบอร์ก pure ๆ ปั่นก่อนปัดก่อน นี่เราก็ต้องเอาข้าวมาเตรียมพร้อมนะฮะเตรียมพร้อมไว้นะฮะ เตรียมพร้อมข้าวไว้ แฮมเบอร์กธรรมดาต้องเสิร์ฟบนจานใช่ไหม double ก่อนฮะเอา double ให้เขาก่อนนะฮะเอา ตกพื้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เห็นไม่เห็น คุณลูกค้าไม่เห็นนะฮะคุณลูกค้าไม่เห็น double นะฮะ double แล้วก็แฮมเบอร์กธรรมดาใช่ไหม โอเคเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยต่อไป egg yolk egg yolk egg yolk คนหนึ่ง egg yolk คนหนึ่ง egg yolk คนหนึ่งนะโปะไข่โปะไข่ แบบโปะไข่นะ โปะไข่ของคุณพี่ผู้หญิงนะฮะ โอเคของคุณผู้ชายก็เป็น plain นะฮะ1ก้อนธรรมดา จัดไปนะฮะคุณผู้ชาย จัดไป เสิร์ฟคุณผู้ชาย1อันนะฮะเรียบร้อยนะฮะเอาไอ้นั่นกินแล้วก็เพ่นไปแล้วนะ เก็บตังค์อุ้ย อะไรตก เราอาจจะสะเพร่าเกินไปก็ได้ อาจจะเป็นจานตกมาปกตินะฮะ เราไม่ต้องตกใจอะไรไป สวัสดีครับเก็บตังค์ ตรงนี้เราเตรียมข้าวไว้เลยดีกว่า เผื่อคุณลูกค้าคนใหม่เข้ามาเราก็มีทำรอไว้แล้วนะฮะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ โอเค เหมือนว่าลูกค้าหมดแล้วนะวันนี้นะฮะเราก็ไปกลับไปเปลี่ยนชุดแล้วก็กลับบ้านกันดีกว่า ทำงานเสร็จแล้ว ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เปลี่ยนชุดกลับบ้าน ก็ได้เวลาที่เราจะต้องกลับบ้านกันแล้วนะฮะ ถ้าดำ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว โอเคลูกค้า กลับหมดแล้วนะฮะเรามาดูลูกค้าก่อนว่าแอบหลับนอนอยู่ตรงนี้หรือเปล่าไม่มีนะฮะ โอเคครับกลับบ้านกัน วันแรกเราก็ทำเงินไปได้ 9,200 เยนนะฮะ ให้เล่นแค่นี้เองเหรอฮะ โอเคไม่เป็นไร ก็ถือว่าน่าจะสนุกนะฮะ โอเคครับตัวอย่างก็คล้ายๆร้านชานะอาจจะมีฉากสยองขวัญเข้าเพิ่มมาในอนาคตก็ได้นะฮะอันนี้เขาคงให้ลองพวก mechanical ของ การย่างการเสิร์ฟลูกค้าแล้วก็มีตกใจนิดนึงก็คือชามตกนะฮะแค่นั้นเองไม่มีผีไม่มีอะไรออกมาเลยนะฮะ โอเคนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชม demo ตัวอย่างเกม Hambagu ของ Hydejung 21PM ด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปอื่นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ